คนไหนคะ
สวัสดีครับ ผมต้องครับ
ครับผมปิ๊งนะครับ
ครับ และอีกเช่นเคยครับ เราเจอกันที่ช่อง Tech Extreme ครับ และช่วงนี้เป็นช่วงรีวิวพริตตี้ครับ
ก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาทำความรู้จักกับสาวสวยคนนี้กันเลยดีกว่านะครับผม
คนไหนคะ
คนนี้ครับ
อ๋อคนนี้แหละค่ะมีคนเดียวเพราะว่าสวยที่สุดเพราะว่ามีคนเดียว
ใช่ <laughs>
<laughs> ค่ะสวัสดีค่ะ NAMZA นะคะยังไงดีคะวันนี้
ก็เดี๋ยวถามน้องน้ำก่อนว่า
ค่ะ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่
ตอนนี้เหรอคะอายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขค่ะถูกใจก็ไม่ต้องสนใจอายุเนาะเออ เดาเอาเดาเอาเออ
ตอนนี้รับงานแบบไหนอยู่บ้างครับส่วนใหญ่จะทำงานชอบถนัดด้านไหนบ้างครับ
อุ้ยรับหลายงานเลยค่ะสนใจจ้างไหมคะ <laughs> ขายของขายของก็หลักๆค่ะก็จะเป็นพิธีกรค่ะแล้วก็นางแบบค่ะอืม ค่ะ
ครับสวยๆอย่างเงี้ยพี่อยากรู้ว่าสเปคผู้ชายเป็นยังไง
สเปคผู้ชายเหรอคะชอบผู้ชายแบบว่า character แบบ bad boy ค่ะแต่แบบ bad แค่ character เนาะนิสัยไม่ต้อง bad ตามเออ ค่ะ
แล้ว
ค่ะ
ทำงานในวงการนี้มานานยังครับผม
ประมาณ6-7 ปีได้แล้วค่ะอืม
6-7 ปีแล้ว
ค่ะ
ทำงานมา6-7 ปีแล้วเนี่ยเป็นแนวไหนบ้างครับเป็นงานอีเวนต์งานอะไรอย่างเงี้ยหรือพริตตี้
หลักๆเลยก็คือจะเป็นพิธีกรค่ะ
พิธีกรอ๋อ
อืมค่ะตามอีเวนต์ต่างๆอะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วก็มีรับถ่ายแบบบ้างอะไรแบบเนี้ย
งานอีเวนต์
ครับแล้วอย่างปกติเป็นคนชอบเที่ยวไหมครับแล้วก็เที่ยวประมาณที่ไหนบ้างครับแบบเผื่อจะมีหนุ่มๆเขาอยากแบบพบเจอบ้างครับ
อ๋อ hang out อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
RCA ค่ะ Space Plus ไปเจอกันได้ค่ะ
อืม
ไปไหมคะถ่ายเสร็จไปด้วยกันเลย
อ๋อ
เที่ยววันนี้ได้ค่ะไปด้วยกันได้
ครับ
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดไปเจอตัวเป็นๆก็คือต้องไปที่นั่นเนาะแล้วถ้าเกิดอยากจะติดตามผลงานเราอยากจะดูในช่องทางโซเชียลมีช่องทางไหนบ้าง
อ่า ค่ะ ทางโซเชียลใช่ไหมคะมีทุกแพลตฟอร์มให้ติดตามค่ะ
อืม
IG Facebook Instagram TikTok OnlyFans ไป sub กันได้นะคะ พิมพ์ได้เลยค่ะ NAMZA_Fukada ค่ะ
โอเคเดี๋ยวขึ้นให้ด้วยเดี๋ยวขึ้นให้ด้วย
ขึ้นให้ด้วย ขึ้นให้ด้วยค่ะ
ได้ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆกับช่วงรีวิวพริตตี้ครับก็กับน้อง NAMZA นะครับ
ค่ะ
ก็สำหรับใครที่ชอบช่วงรีวิวพริตตี้นะครับสำหรับ
ค่ะ
ครั้งหน้าเราจะพาพริตตี้คนไหนมาอีกนะครับใครที่ชอบนะครับก็สามารถกดติดตามที่ช่องเราได้ครับสามารถกดไลค์กดแชร์กด
กดแชร์เออ
Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของพวกเรานะครับผม
ค่ะ
ได้ครับแล้วก็ยังไงวันนี้เราลากันไปก่อนครับบาย